จดหมายเหตุ จะมีประโยชน์กับ คณะแม่ชีไทยมาก เรื่องการศึกษาสงเคราะห์เผยแผ่ หรืออนุเคราะห์ต่างๆนะคะ ก็สิ่งเหล่านี้ก็คงจะเป็นข้อมูลของคณะแม่ชีที่ทำงาน ในจดหมายเหตุที่จะทำให้ ทุกท่านรู้แล้วสืบสานเป็นตัวอย่าง มีประโยชน์กับคณะแม่ชีรุ่นหลังด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งคณะแม่ชีจะได้เป็นผู้ที่ บำเพ็ญประโยชน์ไปอย่างงดงามค่ะ
งั้นเนี่ยแม่ชีของเราถ้าหากว่าไม่มี ประวัติ เอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูเนี่ยบางครั้งก็จะลืมเลือนไปเพราะอย่างเช่น กรณีที่ทำหอจดหมายเหตุเนี่ยก็ทำให้หลักฐานยังคงอยู่เพราะว่าถ้าเกิดไม่เป็นหนังสือหรือตำราเนี่ยอาจจะสูญหายจากการชำรุดเสียหายจากปลวกจาก การดูแลไม่ดีก็จะหมดไปถ้าเป็นลักษณะของการบันทึกไว้อย่างนี้ก็จะสามารถอยู่นานแล้วก็ให้คนละรุ่นหลังเนี่ยสามารถค้นคว้าหาดูได้ ค่ะ
นั้นหนังสือแต่ละเล่ม มีคุณค่ามากเลยนะ แม่ชีถึงบอกว่าทุก สมัยแต่ละรุ่นละรุ่นเอามารวมเนี่ย จะได้ย้อนอ่านไปได้ ค่ะเราก็จะได้รู้ว่าศึกษาไว้ว่าสมัยพ.ศ. พุทธศักราชนี้มันมียังไงแล้วพุทธศักราชนี้มันเป็นยังไงเด็กก็จะได้มารู้ว่าอ๋อรุ่นนั้นเป็นแบบนี้รุ่นนี้เป็นแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้น่ะเขาจะถามว่าสมัยก่อนมันเป็นยังไงมั่งมั่งเราตอบไม่ได้ถ้าไม่มีหนังสือพวกนี้มาทวนด้วย เราคิดว่าตัวนี้ดีมากเลย
หอจดหมายเหตุนำเสนอทางออนไลน์เป็นสิ่งที่สะดวกที่สุดเพราะปัจจุบันนี้ทุกคนมีโทรศัพท์สามารถดูทางออนไลน์ได้
เข้ามาได้เจอหนังสือเล่มนี้แล้ว หรือว่าได้อ่านอะไรก็จะรู้สึกว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าเราไม่เคยรู้เลย อย่างเช่น ในเนื้อหาในแต่ละเล่มเนี่ยก็จะครอบคลุมถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประวัติหรือเรื่องกิจกรรมของแม่ชีต่างๆ หรือว่าให้ความรู้เพิ่มเติมในทางด้านของสมุนไพรเอามาทำยาหรือว่าจะเป็นในหมู่ของอาหารอะไรพวกนี้ค่ะ ในนี้ก็ในเล่มนี้จะมีสาระทุกอย่างนะคะ
หอจดหมายเหตุแม่ชีออนไลน์เป็นสิ่งที่ ในปัจจุบันเนี่ยหาได้ยากมาก การที่เรามีโซเชียลมีเดียการที่เราเข้าถึงอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ หรือเทคโนโลยีพวกนี้ทำให้เราสามารถค้นหาประวัติศาสตร์โดยเฉพาะประวัติศาสตร์แม่ชีไทยได้เนี่ย โดยการที่นำรวบรวมเอกสารเกี่ยวกับแม่ชีมาเผยแผ่ทางเว็บไซต์ทางออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่ขออนุโมทนาและชื่นชมทำให้แม่ชีเราเนี่ยได้ความรู้แล้วก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของตัวเอง ซึ่งมีแม่ชีจำนวนมากในประเทศไทยมากกว่าหมื่นท่าน ที่ยังไม่รู้เลยว่าประวัติศาสตร์ความเป็นแม่ชียังไง การที่เราได้รวบรวมผลงานเหล่านี้เข้ามาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แล้วก็ให้ความรู้มากมายมหาศาลแก่พุทธศาสนาโดยเฉพาะแม่ชีไทยมากค่ะ
โอ้รู้สึกดีใจนะคะ ได้ความรู้ดีขึ้นมากเลยค่ะ สิ่งต่างๆที่เราไม่เคยได้รู้ก็ได้รู้สิ่งที่มันผ่านมาแล้ว อาจจะจำได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่ก็ยังพอมีหนังสืออันนี้อยู่ขึ้นมานะคะ
รู้สึกว่า มีประโยชน์มากสำหรับ อนาคต เพื่อรุ่นหลังเนี่ยเขาจะสนใจกันการศึกษาเขาจะได้มีความรู้ความสามารถและรู้ประวัติของสำนัก ต่างๆ
เห็นด้วยค่ะที่จะให้ มีการ ขยายเครือข่ายแล้วก็มีการ ให้แม่ชีได้มารู้ หอจดหมายเหตุเนี่ยเด็กพ้นแล้วจะเจอขึ้นก็รู้ว่าสำนักนั้นเป็นอย่างนั้นสำนักนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็เขาเลือกกันเองนะคะทั้งข้อวัดปฏิบัติอะไรเงี้ยการศึกษาก็เหมือนกันที่สำนักไหนมีการศึกษาเยอะๆนะมีศึกษาหลายอย่างเราก็จะได้องค์ความรู้ผู้ที่มาทีหลังก็จะได้ความรู้ต่อไปอะค่ะ
ถ้าหากว่าเราขยันพูดขยันอ่านหนังสือค้นคว้ามีความรู้ต่างๆเนี่ยนะเราก็จะได้ความรู้จากหนังสือที่หอจดหมายเหตุอันนี้แหละค่ะ มีประวัติต่างๆเยอะแยะที่เราจะได้ค้นคว้ารู้